สวัสดีค่ะ ปุยปุยนะคะ ปุยปุยเดคุสิมอเตอร์ค่ะ หรือว่าปุยปุยรถมือสองบางใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะ ปุยก็มีรถ SUV 7 ที่นั่งขนาดใหญ่มาให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งคัน อย่าเรียกว่ารีวิวเลยดีกว่า เรียกว่าพาชมรถละกันนะ เพราะว่ารีวิวมันจะต้องบอกรายละเอียดเยอะแยะ เพราะส่วนใหญ่ปุยไม่ค่อยได้บอกอะปุยพูดองค์รวมๆ คันนี้นะคะ อยากรีวิวเพราะอะไรว่ามันเป็นสีแบบน้ำเงินอะต้องบอกว่าแบบมันแจ๊บมากอะคือมันยิ่งกว่าคำว่าจ๊าบอะถ้าแปลว่ามันแจ๊บไง สวัสดีค่ะ พี่มากรุงศรีนะคะ อันนี้นะคะ คันนี้สีน้ำเงินนานๆทีจะเห็นวิ่งอยู่บนถนนทั้งดีนะเพื่อนๆคะ คันนี้นะคะ 2.4V นะคะ ขับ 2 ค่ะ ตัวนี้ปี 2018 นะคะวิขายที่ 999 ค่ะ คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้ ฟรีจัดได้ ฟรีโอนได้ ถ้ากรณีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่แค่เดือนละ 16,500 บาท เท่านั้นเองค่ะ ผ่อนเดือนละ 16,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ยาวๆ 7 ปีกันไปเลยจ้า เดี๋ยวเราดูภายในกันดีกว่า ไม่มีกุญแจนะ เพราะว่าพอดีว่าอยู่ด้านบนข้างๆที่ปุยนั่งโต๊ะเลยปุยก็เลยมาดู โอ้โห ตัวนี้เป็นปี 18 นะ ก็คือว่าจะได้ไฟฟ้าคู่หน้าแล้วทั้งสองข้างนะคะอ่ะ ดูก่อนว่ามันคู่หน้าจริงเปล่า หรือว่าเราซุยเปล่า แชฟนี่ค่ะ เป็นไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ดิสเบรก4ล้อนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ปี 2018 ไปเนี่ย มันจะเป็นดิส4ล้อแล้วล่ะ อันนี้ ภายในสะอาดสวยสดใส รับประกันหลังการขายนะคะ 1 ปีนะคะ 20,000 กิโลนะคะ เพื่อนๆคะ และคันนี้นะคะ ปุ้ยการันตีรถเลยว่าไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่ากอไม้รับประกัน 100% เลยค่ะ ปุ้ยจะออกใบสคบให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เหมือนเดิมเลยเพื่อนๆตรงนี้สบายใจหายห่วงได้แน่นอนค่ะ และถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะคะคันนี้นะคะ ปุ้ยสามารถทำเงินเหลือกู้เกินได้เลยกรณีที่ลูกค้าแบบว่าอยากมีเงินเหลือหน่อยสัก 4-5 หมื่นอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องยากง่ายๆเลยหรือว่าเฮ้ยกู้เกินมาโปะรถคันนู้นหน่อยได้ไหมอยากจะ turn รถจังเลยอะอยากจะ turn รถอะเบอร์ เขาเรียกว่า turn รถแต่แบบว่ายอดมันท่วมเอางี้แล้วกัน ปุ้ยทำได้ไหม ด้วยเจ้าตัวรถคันนี้นะคะ ถ้ากรณีลูกค้าเครดิตดีนะคะ ปุ้ยก็สามารถทำกู้เกินเงินเหลือมาโปะรถคันเก่าที่ท่วมมาโปะบัตรเครดิตมาโปะอะไรต่างๆ ให้ลูกค้าได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปี 2018 นะคะมาอยู่ที่ 140,000เมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาแล้ว อ่ะไปดูตรงนี้แล้วกัน มาอยู่ที่ 142,405 กิโลเมตรค่ะ จดทะเบียนวันที่ 9 มีนา 61 นะคะ ตัวนี้เป็นปี 18 แท้เลย 2.4V นะคะ 2WD นะ เพื่อนๆคะวิขายแค่ 199,000 บาทเท่านั้นเอง เรารับประกันหลังการขายนะคะ ยาวๆเลยถึง 1 ปีเต็มนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์และระบบเกียร์นะคะ พร้อมกับการันตีรถนะคะ อย่างที่พี่บอกนะคะ 100%เลยว่ารถไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าการกอไม้นะคะ รับประกัน 100%ค่ะ แล้วปุ้ยก็มีการตรวจสอบนะคะ จากบริษัท Good Inspection Thailand นะ ถึง 344 จุดตามคอนเซปต์เลยค่ะ คุณดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถที่เราได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็กู้ร่วมนะคะ ในกรณีนะคะคันนี้นะคะที่พี่บอกเครดิตดีเนี่ยมันผ่อนอยู่ที่ 16,500 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยเงินเดือนนะประมาณสัก 30,000 35,000เนี่ยเอาง่ายๆเลยซื้อคนเดียวได้เลยสบายๆนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกเฮ้ยเงินเดือนไม่ถึงอ่ะอยากกู้ทำยังไงอยากกู้ร่วมทำยังไงดี สามารถนำมากู้ร่วมหมดได้หมดเลยนะคะ ของปุ้ยนะคะ คนที่มากู้ร่วมได้นะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่พี่ชาย น้องชายน้องสาวบุตร พี่น้องคนละพ่อพี่น้องคนละแม่หรือเป็นแฟนกันยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสอะไรพวกนี้ก็กู้รวมได้ แต่ที่ไฮไลท์สุดคือว่ากรณีชายรักชายหญิงรักหญิงอ่ะ LGBT ทั้งหลายนะ อย่างเช่นบอกว่า ผมเป็นทอมนะคะพี่แฟนเป็นดี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ยพี่เป็นเอาไงถ้าพูดแบบตรงๆก็คือว่าเป็นเพศสามเพศที่สามแบบเอ้ยเป็นเกย์นะคะคุณลูกเนี่ยมีแฟนเป็นผู้ชายกู้ร่วมกันได้ไหมอย่างเงี้ยพี่บอกเลยว่าปุ้ยก็สามารถเอามากู้ร่วมกันได้อีกด้วยค่ะนะคะ บอกเลยนะที่ไหนทำได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะ แต่ Exclusive Motor ของเราทำได้แน่นอนค่ะ และดอกเบี้ยนะคะบอกก่อนเลยนะว่าถูกสุดๆนะคะ ดอกเบี้ยแค่ 2.99 เท่านั้นเอง แต่มันต้องอยู่ในเงื่อนไขนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะ แต่บอกแล้วผ่อนถูกสุดอยู่ที่ 16,500 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ยังไงก็ฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ใต้โพสต์เนาะ และเดี๋ยวมา ปุ้ยมาเกลี่ยๆข้อมูลให้ว่าสามารถซื้อคันนี้ได้ไหม วิ่งกงวิ่งแก๊ปอะไรก็แล้วแต่ใครตามหาอยู่นะคะ มาเลยเดี๋ยวปุ้ยทำให้นะคะ โอเค นั้นอย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ปุ้ยด้วยนะคะ วันนี้ขอสั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะไฟแนนซ์มารอแล้วกำลังจะไปเซ็นไฟแนนซ์ข้างนอก สวัสดีค่ะ แชบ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 